เปล่าจะเก่งช่างดวดเชียอยู่จอหลู่ไฮยศหลงงูเต่าอยากเชียอยู่ยัวเต่าใจอยากจงก้าวเราอยู่ตุ้หังจะเก่งหลงเปล่าจะเก่งช่างดวดเชียยอดอียากมวนุ่งแต่ชาปลาอัวเป๊ชแสดงชาวเตี่ยสีเป๊ชิเปลาจ้าวิลิจาเตี๋ยลี่หายล่าลู่นอยาดโนตื้อกระเป๋าจะเก่งช่างดวดเชียเลย อิยาลีกรเป๋าเตาก็ตุจืิบุเชียก้อยู่เต่าสวยอยาเตาลีก็เจาะเก๋นเชาอยู่ตุจืิบุหลงนู้เตอร์อยู่เจาะเก๋นรังดวดเชียอย่าหลงนู้ตอรอยู่เจาะเกสาอยู่เจาะเกไฮลูยศหลงวิลิตเตหนือยออีคอมวนุไตชาเปล่าเต่าสดาอย่านู้เตอร์อยู่หลงเตาอยู่เจาะเก๋นรังดวดเชียเลอ อยา่วัดตาอยู่รูกนังวะมังหมูเดวิอยู่หัวเป้าหายเตียอยากเชียอยากรงอยากอยู่ลูกของมั่วเฉต่เอาปออยากเตออยู่มัวอยู่ลูกเชี่ยมลงอยากเตออยากมัวนุงกีอยากอยู่ลูกของมั่วปอจะสวนนู้แต่อย่าเหนือกูอย่ออยากรงแต่อย่าเหนือกูอย่ออยากฉีรงวิลินเตอหนู่งนอนอยาอยู่เป้า สอเก๋นช่างดวดเชียหายเตียอยู่ยอดตุ่นนั่งลอดล้ออยู่ยอดตุ่นนั่งมัวนงตีอยู่เจอเกศายัดหลงเปาเกยตาชียานุนอในเปาหล่าหายเตียอยู่สอเก๋นช่างดวดเชียยอดอยู่หลงอยู่ตัวจื้อปื้เชียหมูเจอยะรงเทาอยู่เปาลีนอหล่ออยู่หยัวจุดหลงกไล อยู่เยอะจวนเถียเจ้าเก๋งช่งอยู่ตุขงเกาะล้อลอหาเตียอยู่เยอะตุนั่งมวนงชาเปลาอยู่อัวเตาอยารงชาเปลาอย่าูนอนแนมล่องเตาขอขีมโลนอนหรือมวนง่าเทียป้ามวกดไล้กดแสเตาหมูกนันเตากูอยากปานีเนยวะลีกูในเจ้านันเตา